เมื่อก่อนนี้ช่วงประมาณ5 โมงนะครับผมนะ ผู้คนนี้โอ้โหเยอะมากนะครับ แต่พอเดี๋ยวนี้ก็บางๆลงนะครับผมนะ นี่นะครับผมบางร้านก็ปิด นะครับ ฝั่งนั้นจะเป็น ร้านอาหารนะครับผมซะมากกว่านะเยอะมากร้านอาหารฝั่งนั้นนะฝั่งนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเป็นคาเฟ่นะครับผมเป็นคาเฟ่นั่งดื่มนะครับ อันนี้เขาก็ปูทางเดินให้ใหม่นะครับผม พอกลางคืนก็จะมีการเปิดไฟนะครับ สวัสดีครับสบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเด้อคลิปนี้ต้อมกาจะพาทุกคนมา เดินชมบรรยากาศนะครับผมที่คลองรอบกรุงนะครับผมแถวๆคลองโอ่งอ่างนั่นเองทุกคนนี่ครับ บรรยากาศล่าสุดนะครับผม เมื่อก่อนนะครับผมนะตรงนี้นี่เป็น ตลาดนัดใหญ่ๆก็ว่าได้นะครับผมนะแต่ว่าตอนนี้ก็ เงียบเหงานะครับผม เอาเป็น ตามความเป็นจริงนะครับผมนะ นี่ครับเมื่อก่อนนี้ร้านเยอะมากนะครับ ต้อมเองก็ไม่ได้มาเดินแถวนี้ประมาณ2 ปีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่ 5 โมงเย็นนะครับผม ของวันที่ 27 เดือนกันยายน 2568 นะครับ สะพานหันนะครับผมตรงนี้ก็จะมี กิจกรรมนะครับผมเล่น ดนตรีนะครับ
ยังพอจะหลบหลีกตรงนั้นทันแต่ถ้าเธอ ฉันเดาผิด ไม่เคยจะคิดว่าเธอจะทำฉัน แค่คิดว่าเธอจะผิด
ถ้าเดินตรงไปเราจะสามารถไปที่สวนลอยฟ้าเจ้าพระยาได้นะครับผม นี่ครับบรรยากาศ ล่าสุดนะครับผม วันนี้ เดี๋ยวต้อมก็จะไปข้ามสะพานตรงด้านหน้านะครับ นี่นะครับผมนะบางร้านก็จะมีนักท่องเที่ยวมานั่ง อยู่นะครับผม เมื่อก่อนนี้ช่วงประมาณ5 โมงนะครับผมนะ ผู้คนนี้โอ้โหเยอะมากนะครับ แต่พอเดี๋ยวนี้ก็บางๆลงนะครับผมนะ นี่นะครับผมบางร้านก็ปิด นะครับ ฝั่งนั้นจะเป็น ร้านอาหารนะครับผมซะมากกว่านะเยอะมากร้านอาหารฝั่งนั้นนะฝั่งนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเป็นคาเฟ่นะครับผมเป็นคาเฟ่นั่งดื่มนะครับ อันนี้เขาก็ปูทางเดินให้ใหม่นะครับผม พอกลางคืนก็จะมีการเปิดไฟนะครับ แถวนี้ก็มีแต่ร้าน คนอาหรับนะครับผมฝั่งร้านนี้ นี่ครับผมเป็นร้านคนอาหรับนะ เยอะมากนะครับฝั่งด้านนี้ฝั่งด้านนั้นก็จะเป็นร้านคนไทยเยอะนะครับฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นของต่างประเทศนะครับ นี่ทุกคนร้าน อาหรับ นู่นฝั่งนั้นร้านอาหารเยอะมาก เดี๋ยวต้อมจะไปเดินฝั่งนั้นนะครับผม โอ้โหนะครับ นี่ทุกคน โอ้ไม่ได้มาเดินนานแล้วเปลี่ยนแปลงไปมากนะ ต้นไม้กระถางดอกไม้พวกนี้นะครับ ตอนที่ต้อมมาเดินนะครับผมนะตอนนั้นเขากำลัง นำทางเท้าเก่าออกนะครับผม เดินตรงไปก็จะมีโครงการทำรถไฟฟ้านะครับ แล้วก็สามารถเดินไป สะพานพุทธยอดฟ้าได้นะครับผม นี่นะครับ
ดูจะกินพรุ่งนี้ใช่ไหมล่ะ
นี่นะครับผม ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นร้านต่างประเทศเยอะนะครับผม ส่วนฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นร้านของคนไทยนะครับ ก็จะมีร้านค้าตั้งแต่โซนนี้นะครับผมนะ ตั้งแต่โซนนี้ไปหาสะพานตรงหน้านะครับผม ฝั่งด้านนี้ก็ไม่มีร้านค้านะครับผมก็จะเป็นที่จอดรถซะมากกว่านะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับผม นี่ครับผม ฝั่งร้านนี้นี่ตอนเย็นน่าจะมีนักท่องเที่ยวมาเดินเยอะนะ ครับก็จะมีร้าน อาหาร ต่างๆนะครับผม ร้านนั่งชิลทุกคน คลองโอ่งอ่าง นี่นะครับ โอ้โหร้านข้างหน้าของเรานะครับผมเป็นร้านโจ๊กนะครับผม ร้านโจ๊กนี่คนก็เยอะเลยนะครับ นี่นะครับผมในย่านนี้นะ ก็รูปแบบสไตล์เก๋ไก๋อยู่นะครับผมในการ ตกแต่งร้านนะครับตกแต่งที่นั่งนะครับผม นี่ครับก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ โอ้โหโซนวังนี้ โซนอะไรเอ่ย คล้ายๆเป็นโซน ถ่ายรูปนะครับผม แต่ว่าก็ มีรถวิ่งสวนอยู่นะ ก็อันตรายอยู่นะครับ นี่นะครับผม ฝั่งร้านนี้เป็นฝั่งอาหารไทย ใครที่อยากจะไป รับประทานอาหารต่างชาติก็ไปฝั่งนั้นได้นะครับ นี่ฝั่งนี้มีแต่ของไทยทั้งนั้นนะครับผม นี่ร้านค้าแต่ละร้านนะครับ ผัดไทยทุกคน
ทำบุญหน่อยนะคะ ช่วยน้องจ้า
ก็ไม่ได้ จะบอกกับฉันถึงวันนั้นจะ
นี่ครับทุกฝั่งนั้นก็จะเป็นร้านน้ำปั่นผลไม้นะครับ ก็จะมีคนเยอะอยู่นะครับผมนะเป็นของคนไทยนะครับ นี่นะครับผมนักท่องเที่ยวต่างชาติ นะครับฝั่งร้านนี้ก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้านะครับสมากกว่านะครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ร่วมบุญร่วมแบ่งปันน้ำใจให้กับน้องเรียนพิเศษดาวน์ซินโดรมจิตอาสาค่ะ วันนี้น้องๆใช้ความสามารถที่มีอยู่เป็นสะพานบุญให้กับทุกท่านนะคะ รายได้น้องๆจะได้นำไปช่วยเหลือผู้พิการทั่วประเทศรวมถึงผู้ด้อยโอกาสนะคะขอบพระคุณ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ส่วนมาก ก็จะเป็นพื้นที่จอดมอไซค์นะครับผม จอดมอไซค์แล้วก็ทำ ที่กันสาดนะครับออกมา น่าจะเป็นของกทมนะเห็นสติ๊กเกอร์ของกทมอยู่นะครับ กันสาดเป็นผ้าใบนะครับผม ส่วนฝั่งด้านนั้นนะครับผมนะเขาก็จะมีการก่อสร้างสะพานนะครับสะพานข้ามคลองนะฝั่งด้านนั้นนะครับผม แต่ต้อมไม่ได้ข้ามไปนะครับ นี่นะครับผมเป็น มุมด้านนี้นะครับ ก็จะมีต้นไม้อยู่สองข้างทางนะครับ ด้านหน้าของเราก็จะเป็น เมกะพลาซ่าพระ สะพานเหล็กนะครับผม นี่ครับในย่านนี้นะครับ ฝั่งด้านนี้ก็อยู่ครึกครื้นดีนะครับผม นี่ครับ มีตึกเก่าด้วยนะครับผม บริษัทห้างทอง นี่ครับผม ด้านหน้าของเราก็จะมีโครงการรถไฟฟ้านะครับ สถานีสามยอดนะครับผม กะเอาเป็นว่าคลิปนี้ต้อมกะพาทุกคนมาเดินชมบรรยากาศอยู่ที่คลองโอ่งอ่างนะครับผม ล่าสุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้อมก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อ สวัสดีครับ